สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตตอนปิดตลาดกันนะ ของวันที่ 20 กันยายน ตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่ม 20 โดยประมาณนะ ก็มาอัปเดตตลาดให้ ว่าวันนี้ก็คือเซ็ตเริ่มมีแดงๆบ้างนะ หลังจากบวกมาหลายๆวันนะ วันนี้ก็เริ่มแดงๆไปหน่อยๆ ก็วันนี้เซ็ตปิดตลาดที่ 1451.69 จุดนะ ลดลงมา 3.15 จุดนะ ดัชนีขึ้นไปทำไฮบริเวณ 1462.35 และทำโลที่ 1451.69 นั่นเองนะ วันนี้ปิดต่ำสุดของวันเลย ด้วยมูลค่าซื้อขาย 67,537.63 ล้านบาทนั่นเอง เดี๋ยวไปดูมูลค่าซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนกันบ้างนะมูลค่าซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนนะวันนี้สถาบันในประเทศก็ซื้อ 614 ล้าน พอร์ตบัญชีโบรกเกอร์ก็คือซื้อมา 75 ล้าน แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศก็ยังซื้ออยู่ 1,399 ล้านนะ ส่วนนักลงทุนในประเทศก็ขายรับทรัพย์ไป 2,089 ล้านนะ โอเค หากตามมาดูกราฟเซตก็อย่างที่คุยกันเมื่อเช้าเนอะก็คือแนวต้านสำคัญคือบริเวณเส้นฟิโบนัชชี 161.8 เนี่ยของดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือของเซ็ต คือบริเวณ 1458 หากยืนได้ลุ้นไปต่อเมื่อเช้าก็คือขึ้นไปทดสอบ แล้วก็ยืนไม่ได้ หลังจากนั้นก็เลยไหลลงมาเนอะ ตอนนี้เซ็ตคงเล่นในกรอบ 1440 ถึง 1460 โดยประมาณนะ หากหลุด 1438 ควร stop loss นะ เพราะแสดงว่าบ่งบอกถึงการอยากจะพักฐานนั่นเอง แต่หากยังยืนได้ก็มีลุ้นไปต่อนั่นเองนะ ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆอันถัดมาก็คือมาดู Most Active Volume กันนะ Most Active Volume วันนี้ก็มี HDC นะ Volume ก็เข้ามาเยอะนะ ปิดที่ 0.02 อันดับ 2 ก็คือ TTB เป็นอันดับ 2 นะ ปิดที่ 1.92 อันดับ 3 ก็คือจะเป็นบ้านปูนะ วันนี้ Volume เข้าก็คือปิดที่ 7.40 บาท อันดับ 4 TWZ ก็คือ Television นะ ก็ปิดที่ 0.04 อันดับที่ 5 คือ Volume เข้า VGI ก็คือปิดที่ 2.98 ส่วนอันดับ 6 คือ TPI โพลีนนะ Volume ออกไปนะ ก็ปิดที่ 1.21 อ่ะ เรามาดูรายตัวกัน สำหรับรายตัวก็ขอดู เฉพาะที่มีราคาเกิน 20 สตางค์ขึ้นไปนะ ดังนั้นขอตัด HDC กับ Television ออกไปนะ เพราะ ราคาต่ำจนเกินไป เริ่มที่ตัวแรกเลยนะก็คือ TTB วันนี้ก็คือปิดที่ 1.92 นะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา 0.01 จุดบวกมา 0.52% ด้วย volume 595 ล้านหุ้นโดยประมาณนะ ก็จากวันนี้คือ TTB เนี่ยทำ high ที่บริเวณ 1.95 ทำ low ที่ 1.91 แล้วก็ราคาปัจจุบันคิดเป็น PE อยู่ที่ 9.21 Price per Book 0.79 และให้ Dividend Yield 5.45% มาดูกราฟกัน กราฟ TTB คือจะกลับไปเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อทะลุ 2.06 นะ หากยังทะลุ 2.06 ไม่ได้ก็บ่งบอกถึงการอยากจะพักลงมานั่นเอง ก็ตอนนี้ก็พักลงมาถึงบริเวณเส้น Fibo 61.8% เรียบร้อยแล้ว ก็แถวแถว 1.9 หาก 1.9 ไม่หลุดก็มีลุ้นไปต่อได้ จุด stop loss ที่สำคัญของคนที่เพิ่งเข้าไปวันนี้ก็คือแถวบริเวณ 1.84 นะ คือจุด stop loss ของ TTB เพื่อนๆก็ทำการบ้านกันเพิ่มเติมต่อเนอะ ถัดมาก็เป็นบ้านปู วันนี้บ้านปูก็ปิดที่7บาท40 ตังค์บวกขึ้นมา 85 สตางค์บวก 12.98% วันนี้บ้านปูขึ้นไปทำ high บริเวณ 7.40 ทำ low 6.65 ด้วย volume 546 ล้านหุ้นโดยประมาณ โดยที่ราคาปัจจุบันของบ้านปูเนี่ยคิดเป็น PE อยู่ที่ 21.93 เท่า Price per Book 0.55 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 5.55% ไปดูกราฟกัน บ้านปูวันนี้พอเบรกทะลุ 6.9 มาได้ก็เลยวิ่งด้วยเพราะมาด้วยพร้อม volume นะ คือเป็นลักษณะการเบรกขึ้นมา ตอนนี้กรอบของบ้านปูคงเล่นอยู่ในกรอบของ 6.9 จนถึงประมาณ 7.5 โดยประมาณนะ หากทะลุ 7.5 ไปได้ก็มีลุ้นที่จะไปต่อได้นะ แต่หากหลุด 6.9 ใครมีอยู่ก็ควร stop loss เช่นเดียวกันนะ ตอนนี้ก็คือดูในกรอบ 6.9 ถึง 7.5 นั่นเอง ก็ทำการบ้านกันเพิ่มเติมเนอะ ตัวถัดมาคือเป็น VGI VGI วันนี้ก็ปิดที่ 2.98 บวกขึ้นมา 0.14 สตางค์บวก 4.93% ด้วย volume 309 ล้านหุ้น วันนี้ VGI ขึ้นไปทำ high บริเวณ 3.10 ทำ low ที่ 2.80 นะ ราคาปัจจุบันเนี่ย VGI ก็คือยังไม่มี PE มีแค่ Price per Book ที่ 1.47 เท่า Dividend Yield ยังไม่มี ไปดูกราฟกัน VGI เนี่ยตอนนี้คือวันนี้ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 3.06 แล้วไม่ผ่านนะ ก็คือย้อนลงมาปิดที่ 2.98 ตอนนี้คือใครมีอยู่ต้องระวังตรงบริเวณ 2.90 นะ หากต่ำกว่าคือจุด stop loss แต่หากทะลุบริเวณ 3.06 ไปได้ก็อาจจะไปทดสอบบริเวณเส้น Fibo 161.8 แถวๆ 3.16 นั่นเองนะ ก็คือถ้าจำง่ายๆก็คือ 3.06 หากทะลุได้มีลุ้นไปต่อ แต่ถ้าหลุด 1.29 ก็คือจุด stop loss ของ VGI นั่นเอง อ่ะทำการบ้านกันต่อนะครับเพื่อนๆ ถัดมาก็เป็น TPI Polene นะวันนี้ก็ปิดที่ 1.21 ก็ลดลงไป 0.04 สตางค์ลบมา 3.20%ก็คือ volume ออกมาตอนท้ายตลาดเลยนะ มี volume ตอน ATC เนี่ยถึง 187 ล้านหุ้นนะ ไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรอาจจะต้องตามกันต่อนะ วันนี้ volume ของ TPI Polene เนี่ย มี volume ถึง 203 ล้านหุ้นนะ ด้วย volume ขนาดนี้เนี่ยก็คือ ใครมีอยู่ก็ติดตามข่าวดีๆนะ อาจจะแบบมีการเปลี่ยนมือกันหรือเปล่าก็เราก็ไม่ทราบได้ วันนี้ TPI Polene ก็ทำ high บริเวณ 1.27 แต่ทำ low 1.21 นะ ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยคิดเป็น PE อยู่ที่ 8.33 เท่า Price per book 0.42 เท่า และ Dividend Yield 8.26%ไปดูกราฟกัน TPI Polene ตอนนี้ลงมาทดสอบบริเวณแนวรับสำคัญนะคือ 1.21 หากหลุดไปปุ๊บอาจจะลงมาเห็นแถวแถว 1.15 1.16 แถวนั้นเลยนะ แล้วถ้า 1.15 และ 1.16 ก็ยังเอาไม่อยู่อาจจะไหลไป 1.10 นะ หากจำง่ายจุด stop loss ก็ 1.21 เนี่ยแหละ แถวแถวนี้เลย หากต่ำกว่าก็ใครมีอยู่ก็ stop loss หากยืนได้ลุ้นไปต่อ TPI Polene จะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อทะลุ 1.29 หรือเรียกว่า 1.30 ไปได้นั่นเอง ก็คือถ้ายืนเหนือ 1.29 1.30 ได้มีลุ้นไปต่อ แต่หากหลุด 1.21 1.20 ควร stop loss นะ ส่วนเพื่อนๆเห็นเป็นอย่างอื่นก็แนะนำกันเข้ามาได้นะ วันนี้ก็อัปเดตกันประมาณนี้นะสำหรับหากเพื่อนๆท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ investdd ด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ก็ไว้เดี๋ยวกลับมาอัปเดตข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมวันนี้ดึกละขอลาไปก่อน บ๊ายบาย